โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวเดอลิกนะครับผม เดอลิกนะฮะ กองหลัง 99 นั่นจะเป็นคนแรกนะครับผม คนแรกเลยมั้ง 99 เนี่ย นะฮะ มา อายุ 21 ปีเท่านั้น 99 นะ ทำเกมรุก 74 บอลโทน 85 นะฮะ มีส่งสั้น 89 เปิดบอล 90 เปิดบอลค่อนข้างโอเคอยู่นะ จบ เอ้ย ไม่ใช่ลูกโมงนะครับผมโมง 97 เลยนะฮะ สปีด 87 สปีดต้น 87 พลังการยิง 89 กระโดด 99 แข็งแกร่ง 99 นะครับโคตรแข็งนะฮะ stamina 93 ทำเกมรับ 96 ball winning 98 acceleration 94 นะฮะ ก็ลูกกลางอากาศค่อนข้างแข็งเลยนะครับผม แข็งแกร่งก็เยอะนะ มี skill โหม่งนะผมเล่นบอลจังหวะเดียวนะฮะ เปิดบอลนะครับผม เปิดบอลพุ่งนะฮะมี skill สกัดบอลที่แม่นยำ ตัดบอลท่ายากนะฮะ แล้วก็ตามประกบคู่ต่อสู้ได้ดีนะ มี skill กัปตัน แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะครับผม โอเคนะฮะ มาเดอลิกนะครับผม เดอลิกนะฮะ จับลงเล่น Open Challenge นะฮะ Open Challenge ไปครับผม ลุย โอเคครับผม มา
Well, a very good evening to you.
นะ ฮะ เกมแรก
And what is pretty close to an ideal evening for football.
สำหรับเดอลิกนะครับผม จะเป็นยังไงนะฮะ
There is barely a cloud evident.
มา เดอลิกเกมแรกนะครับผม
Is
อาจจะ work หรือ เปล่านะฮะ
to great lengths to be.
เปิดมาอย่างนี้ เดอลิกขึ้นเคลียร์โอเคสวยนะฮะ เคลียร์สวย มาที่เดอลิกครับผมนายบอลฮะตัดคาร์ลอสก่อน เดอลิกเนี่ยเป็นนักเตะที่ขึ้นเกมก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะมีจังหวะที่ยิงได้หลายๆครั้งเหมือนกันสำหรับเดอลิกนะเนี่ยไปแล้วแทงมาเอ็มบัปเป้เกือบได้ยิงเหมือนกันนะฮะขึ้นสูงขึ้นสูง มาที่เดอลิกครับผมสองสั้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่เปิดบอลดีกว่านะเดอลิกเปิดบอลได้ค่อนข้างดีนะ มาที่นี่มาฝากคริสเตียโน่ไม่ถึงนะฮะ
Look, it's a whole
จบมาเดอลิกอย่างเงี้ยเคลียร์ไปก่อนนะครับผมนะฮะยืนตำแหน่งได้โอเคอยู่ลูกนี้ ยกมาอย่างนี้เดอลิกน่าจะได้นะ น่าจะถึงก่อนนะไม่ถึงนะครับผมโอ้ซาร่าใช้ความเร็วไปได้ค่อนข้างดีฮะ มาที่โดฮะ โดมาเอ็มบัปเป้เดอลิกสวยโอ้โหสกัดดีลูกนี้นะฮะ มาเอ็มบัปเป้ครับผมแทงมาอย่างนี้เดอลิกโอเคนะผมวิ่งมาตัดไม่ได้นะฮะแต่ว่ายืนตำแหน่งสวยอยู่นะเดอลิกเวอร์ชันนี้ 99 นะฮะ เอ็มบัปเป้ครับผมส่งมาให้โดโดยิงเดอลิกยังช่วยทีมไม่ได้นะ ถือว่าหลังแน่นเหมือนกันนะเดอลิกเนี่ยนะฮะเวอร์ชัน 99 ตัวหลักแน่นอนนะครับผมตัวหลักแน่นอนเดอลิกนะฮะ ไปยกไปสวยๆค่อนข้างเป๊ะนะฮะ เดอลิกครับผมขึ้นมาได้มงไม่โอ้โหแต่ขึ้นมงกันโดก็สูสีอยู่นะนะฮะเป๊ะเดอลิกสกัดสวยลูกนี้ยังไงเคลียร์ไปก่อนนะครับผมแต่ว่าตัดบอลได้พอดีเป๊ะนะฮะ เดอลิกโอเคนะผมยังยืนตำแหน่งได้ดีนะฮะยังไม่หลุดเท่าไหร่ แล้วก็ เปิดขึ้นหน้าไปเลยนะครับผมอุ้ยสวยนะครับผมเปิดดีนะ ขึ้นหน้าสวยๆมานี่มา
Going through. Going for goal! Oh, taken with style! Most idyllic of days.
มาที่เดอลิกครับผม เดอลิกลอง เปิดขึ้นหน้าเอ้าพลาด <laughs> ลูก
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long and
นี้โอ้โห เกือบแล้ว พลาดเดอลิก พลาด
so very...
พอสครูครับผม มาเรดฟอร์ดแทงมาติดเดอลิกโอ้โหโดนแย่งเฉยๆโอ้โหลูกนี้นะครับผม
And here's Rashford. Hits one! It's a goal!
ก็ถือว่าพลาดเลยนะสำหรับเดอลิ ก
Looking back at that, that's how you play on the counter.
นะฮะ แย่งบอลมาได้แล้วแต่โอ้โห
Quick and decisive and ruthless with the finish.
กรีน วูดหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาขาวไปเกี่ยวมาเลยครับผม
I mean, it just stunning breakaway.
โอ้โหลูกนี้นะฮะเสียเหลี่ยมด้วยเดอลิก
And that has added a whole new complexion to the game.
โอ้ยอมลูกนี้พลาดลูกนี้พลาดนะฮะ มาเดดฟอร์ดอีกทีเดดฟอร์ดตอกส้นมาเดอลิก
Oh, well defended.
สวยโอเคนะ ครับผม
That had to be done.
นะติดเดอลิกฮะ มาดูลูกโมงครับผมเดอลิกฮะจะได้โมงหรือเปล่าลูก หนีเป็นเดอลิก โดนชกไปก่อนนะฮะมาเปิดใหม่เปิดใหม่ยังมีโอกาสเอาวิ่งลงกันหมดแล้วนะฮะ เดอลิกอยู่นี่ วิ่งลงกันหมดแล้ว ไทยไปให้เอ็มบัปเป้ส่งมาเดอลิก ยิงไม่ถนัด นะฮะ แต่เป็นกองหลังที่
Look,
ขึ้นบุ่งได้ดีนะ
it was achievable, Peter, but
เดอลิกเวอร์ชันนี้ 99ด้วยนะฮะ
it needed his best. And it's Jorginho.
จากกินโยครับผม ส่งมาที่เวทเนอติดเดอลิกนะฮะก็ตามประกบได้ ดี
That's what has to be done now.
นะฮะเดอลิก
No question. Hoists it forward.
โอ้โหขึ้นมาดักสวยเลยว่ะ
Mbappe.
นะขึ้นสูงลูกนี้ดักบอลได้ด้วยนะฮะ
Iniesta. Players behind the ball instead of running beyond them.
ยกมาอย่างนี้โอ้โหเดอลิกกินสบายลูกนี้
They can try to spoil it from being extended.
นะค่อนข้างยืนได้เปรียบอยู่แล้ว เดอลิกเคลียร์ไปดี
Tries to get it forward quickly.
ครับโอ้โหลูกอากาศทำได้ค่อนข้างดีนะฮะทำได้
Out for a throw in.
คือได้ขึ้นโหม่งแน่ๆนะครับผมได้ขึ้นโหม่งแน่ๆนะได้สกัดแน่ๆก่อนที่จะโดนยิงมาที่เดอลิกครับผม
Intercepted.
ยกไปเลยลูกนี้เฮ้ยหลุด
Forward pass. Through ball over the top.
ลิงยิงโอ้โห
Oh, shooting chance!
ครับผมไม่เข้าฮะเดอ ลิกเปิดสวย
That's caused a worry or two.
มากลูกนี้นะครับผม
We're talking fine margins, very fine margins.
ฮาแลนด์หลุด นะแต่เหมือนโดนเบียดหนึ่งจังหวะแล้วก็ได้ยิงแต่ไปชนเสาเต็มๆเลยนะฮะ อาโน
Nicely poised, but now that it's gone to two,
เปิดโค้งเข้าไป เดอลิกมันต้องโหม่ง
mindsets are affected a lot more.
ได้แล้วเป็นฟันได เดอลิกไม่ขึ้นว่ะนะแต่ผมตั้งว่าฟันไดเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งแต่เดอลิกเป็นคนที่สองนะแต่แม่งเสือกเปิดมาโดนคนที่หนึ่งพอดีนะ
Van Dijk proves too strong there.
ทำอีก ที ยกไปเหมือนเดิมลูกนี้ฮาแลนด์หลุดไหมหลุดไหม
Delivers one in.
นะครับผมแต่เปิดให้ฮาแลนด์
That's been intercepted.
ลูกนั้นดีมาก
That will come to nothing.
สำหรับเดอลิกนะฮะ เรียบร้อยนะครับผมเกมนี้นะฮะจบเกมนะผม เดอลิก5เหรอ ได้แค่5เกมนี้นะครับผมเกมนี้ก็ไม่ได้เด่นมากนะผมส่วนใหญ่เกมรุกนะฮะเกมนี้ส่วนใหญ่ขึ้นเกมรุกซะเยอะนะฮะแต่ก็เดอลิกที่ผ่านมาก็ถามว่ามีพลาดไหมมีพลาดอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม เจอกรีนวูดเบียดแล้วก็ไปยิงเฉยเลยนะครับแต่ก็จังหวะลูกอากาศทำได้ค่อนข้างดีนะจังหวะเบียดจังหวะบังก็ยืนตำแหน่งได้ก็ได้ค่อนข้างดีเหมือนเดิมนะเดลิกก็ยังเป็นตัวหลักอยู่นะส่วนตัวผมนะที่เล่นมาก็ถือว่าเกมรับค่อนข้างแน่นเหมือนเดิมนะยืนคู่ฟันได้ก็แน่นนะฮะก็ยังแน่นอยู่นะครับผมสำหรับเดลิกนะตัว99ว่ะก็ไม่น่าพลาดนะตัวหลักยาวๆอีกแล้วอีกคนนึง นะสำหรับเดลิก99นะครับผมถึงเกมนี้จะฟอร์มไม่ค่อยดีก็เถอะ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.